ก็ครับยินดีต้อนรับสู่ People Playground สารพัดมอดภาคที่สองครับผมก็ยินดีกันด้วยครับปรบมือ ก็ถ้ามีภาคสองแปลว่าซีรีส์นี้เนี่ยจะมีภาคต่อๆไปเรื่อยๆครับอาจจะเป็นถึงตอนสิบตอนที่สิบตอนที่ยี่สิบครับตอนนี้ก็ตอนที่สองครับผมก็ภาคที่แล้วผมก็ลองไอ้ Steampunk กอส นี้ไปนะแล้วก็ Ghost Man นะแล้วก็อื่นๆนะผมไอ้นี่ก็ไอ้นี่นะเราก็จะมาทดสอบไอ้ Sea Sparrow นี้กันดีกว่าครับดูน่าสนใจนะเราก็ไปดูกันนะครับว่ามันทำใช้งานยังไงนะ นี่ครับกด T เพื่อขึ้นนะกด F เพื่อไปทางซ้ายนะกด H เพื่อไปทางขวานะกด U เพื่อเอ่อ turn off gyroscope คืออะไรวะ เฮ้ยเหมือนมีสองเวอร์ชันเนี่ยแบบลอยน้ำกับแบบไม่ลอยน้ำเนี่ยเฮ้ย mod ต่อไปนะเอ้ยเหมือนเป็นคนแต่เป็นทำมาจาก <laughs> เป็นกอสแต่เหมือนทำมาจากเป็นคนนะ subscribe นะ เฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นเอ่อเรือเล็กนะ small boat แต่ดูดูจากในภาพเหมือนมัน ผมว่า big boat มากกว่านะ subscribe เฮ้ยผมเจอนางฟ้านะผมน่าสนใจเนี่ยอ่า People Playground ก็มีแต่อะไรรุนแรงนะเราก็จะมาทดสอบอะไรที่มันไม่รุนแรงครับก็อย่างเช่นนางฟ้านะ โอเคผมว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วนะ ก็เราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรโหลดมาบ้างนะอ่า เฮ้ยนี่ไงนางฟ้าที่ผมอยากทดลองครับผมนี่มาแล้วนางฟ้าอ้าวเอานางนางฟ้านางฟ้าอย่าทำให้เกมพังเกมค้าง <laughs> ให้ใจสินางฟ้าเป็นอะไร จบแล้วไปแล้วไป โอ้โหกว่านางฟ้าจะมาโอ้นางฟ้าทำเกมกระตุกมันก็แค่คนทำไมมันกระตุกวะ โอเคนะนี่ก็คือนางฟ้าครับผมอืม นี่นะมีกระดิ่งด้วยนะเป่ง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 นี่ นายคือนางฟ้าใช่ไหม ใช่แล้วทำไมโอ้โหทำไมนางฟ้าเสียงมันน่ากลัวยังไงวะ จริงๆแล้วฉันไม่ใช่นางฟ้าไอ้ปีกเนี่ยคิดเหรอว่ามันเป็นอ่ามันก็จริงๆแล้วมันก็คือน้ำ หนามจริงหรือเปล่าวะลองทดสอบดิ อ่าแทงเข้าไปนี่เอ้ยนางฟ้าของจริงเอ้ยเจ๋งเลยอะ activate เอ้ย เหมือนมัน เหมือนมัน ฮะเขาทำไงอ่ะเอาเหมือนเป็นชิ้นส่วนมาจาก ผมว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนมาจากไอ้พัดลมเนี่ยเฮ้ยเหมือนสุดแล้วเหมือนสุดแล้วผมว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนมาจากพัดลมนะนางฟ้าทนทานกับกระสุนได้เปล่าเนี่ยปืนลูกโม่กันเลยยิงเข้าไปยิง โอ้ย จบแล้วโอ้นางฟ้าเบรกแดนนะตูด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 ก็ไปมอดต่อไปครับก็คือมนุษย์ที่เอ่อเหมือนเป็นกอสเนาะเรามาลองดูซิว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ อ่ามาแล้วครับเฮ้ย เหมือนมันมีร่างกอสผสมอยู่นะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะพ่นพิษได้เหมือนกอสอะ เฮ้ยมนุษย์ฆ่ากันเองเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ ไม่นะทำไมมันทำไมทำไมอะ เจ้า เจ้าก็คือมนุษย์เหมือนกันอะทำไมผมผม โอ้โหอันจะเอ่อ ลองใช้ minigun ดิ โอ้โห โอ้โห ถ้ามันถืบผมว่าน่าจะแรงนะเนี่ย เฮ้ย น่าเสียดาย น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย คือแบบ ถ้าเป็นชีวิตจริงผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ย คือคนกลายเป็นกอสอย่างเงี้ย เฮ้ย น่ากลัว เสกมาใหม่ดิ เนี่ย คือคนมัน คนมันกลายเป็นกอสอย่างเงี้ย อ่า น่ากลัวมากเลย พ่นพิษ พ่นพิษ อ่า อือหือ คน อือหือ น่าเกลียด น่ากลัวไปในเวลาเดียวกันเลย ตืดตืดตืด ตืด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  ก็มอดต่อไปนะ นี่ Sea Sparrow นะผมที่เพิ่งไปโหลดมาเมื่อกี้นี้ครับ เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วนะ โอเค โหลดมานะ โห เมื่อกี้เสียงอะไรติด เฮ้ย มันมีสองแบบนะเนี่ย เฮ้ย เจ๋งไปเลย โอเค เราจะลองขับเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วอะ T กด T เพื่อขึ้นนะ กด H นะ เพื่อ อ้าว อ้าว ผม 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 เรามา เรามาบินแบบบ้านๆ พังแล้ว พังแล้ว ไม่ เฮ้ย เหมือนเขามีหูฟังด้วยนะ อ่า เท่เลย มาลองดูซิว่าไอ้นี่เนี่ย มันเนี่ยจะลอยน้ำได้ไหมนะ ไปแล้ว โอ้ ผม ผมว่าไม่ต้องลอยอะ คีนก่อน เสกมันมาใหม่นะ นี่มาแล้วครับ เจ้าเฮลิคอปเตอร์นะ แบบลอยน้ำกับแบบไม่ลอยน้ำอะ นี่ เพราะแบบนี้เขาไม่ได้ใช้ flex tape นะผม <laughs> มันก็เลยจมน้ำอะ อันนี้เขาใช้ flex tape นะผม นี่ เป็นไง เท่ไหม มาลองทดสอบกันดีกว่านะ ถ้าเกิด เอ่อ มี เอ เค สี่สิบเจ็ด ยิงมานะผมอ่ะ เป็นปืนที่ basic สุดๆแล้ว ยิงเข้าไป นี่ อืม คนขับคือคนขับไม่รอดนะผม แต่ว่า เอ่อ อากาศยานเนี่ยยังรอดอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เจ๋ง เจ๋งไปเลยเนี่ย ถ้าเกิดผมใช้ปืนที่มันแรงกว่า ระเบิด ไฟไหม้ ไฟไหม้ มันกำลังจะพังภายในไม่กี่นาที ไม่นะ เออ ไหนๆมันก็จะพังแล้ว ผมก็ เออ ใช่แล้วครับผม ไปแล้วครับ จาวาลีนนะ ไปแล้วครับ นี่ล็อกเป้าหมาย โอ้ ทำไมมันมั่วจังวะ ไปแล้วครับ นี่ หนึ่งแรกนะ หนึ่งแรกอะไร หนึ่งดอกครับ ยิงเข้าไปนะ นี่ โอ้โห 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 missile drift นะผม โอ้โห missile missile เล่น <laughs> โอ้โห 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 missile มัน ผมว่า missile มันมั่ว <laughs> โคตรมั่ว missile เอา เอา เอาเข้าไป พูดถึงน้ำเนี่ย เราก็จะไปทดลอง เอ่อ small boat กันต่อแล้ว แต่ผมว่า ผมว่าเรือมันไม่ ผมมัน ผมว่าเรือมันไม่ได้ small นะ ผมว่ามัน big boat เลยอะ นี่ เป็นไง เรือ ไททานิกนะ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ไททานิก โอ้ ไม่เหมือน โอ้โห มีเสาสัญญาณเนี่ย แหม ไฮเทคมาก มาลองทดสอบกันดีกว่านะ ถ้าเกิดมีปืนยิงไอเรือเนี่ย เรือนี้มันจะสะทกสะท้านไหมนะ ยิงเข้าไปนะ ยิง โอ้โห คนที่อยู่ข้างหลังไม่รอดไงเนี่ย เหมือนมันยิงทะลุเหล็กยังไงไม่รู้เนี่ย วิน่ากลัว คลีนก่อน เรามีงบประมาณนะ เราจะเสกมันมาใหม่นะ เนี่ย มาแล้ว ผมเดี๋ยวผมเสกคนมาทดลองกันก่อนดีกว่านะ โอเค มันสามารถป้องกัน เอ เค สี่สิบเจ็ด ได้ไหมนะ ถ้าเกิดมีคนมาบุกบนเรืออย่างเงี้ย ป้องกันได้ก็บ้าแล้ว โอ้โห อะไรอะ น่าเสียดายอะ น่าเสียดายมากเลยอะ มันป้องกันไม่ได้เฉย อีเศร้าเลย ถ้าเป็นระเบิดอะ ถ้าเป็น General Purpose Bomb อะ ถ้าเครื่องยนต์ระเบิด อ่า เครื่องยนต์ระเบิดนะ สาม สอง หนึ่ง ตึมเข้าไปฮะ เฮ้ย เรือมันก็ยังสามารถ อืม เรือมันก็ยังสามารถลอยได้อยู่เนี่ย เฮ้ย เจ๋ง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  เอาระเบิดเยอะๆเลย นี่ โอ้โห เริ่มจมแล้วผม ระเบิดเข้าไปแล้ว ปุ้ม นี่ โอ้โห โอ้โห ระเบิดเยอะแค่นี้ ผมว่าคงไม่มีใครบรรทุกระเบิดเยอะเท่านี้ครับ เฮ้ย แต่เล่นเรือนี้มันก็สนุกเหมือนกันเนี่ย เสกเรือมาใหม่ดิ โอเค มาแล้ว small boat แป๊บ จุ่มเข้าไป กึ๋ม ถ้าเกิดเรือบรรทุกสิน สินค้า ถ้าเกิดบรรทุกรถเบนซ์นะผม นี่ เฮ้ย หนึ่งคันยังพอได้ ถ้าเกิดเป็นรถเมล์สายแปดนะ ก็ ก็ตามที่เห็นนะ <laughs> รถเมล์มันหนักมากฮะ ถ้าเกิดเป็น เอ่อ ตู้คอนเทนเนอร์นะ โอ้โห โอ้โห ชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ก็ <laughs> โอ้โห โอ้โห เอาไอ้รถบรรทุกกัน รถบรรทุก รถบรรทุกไม่ทำ ไม่ทำ ไม่สามารถทำให้เรือจมได้ แต่ว่ารถไอคอนเทนเนอร์กับรถบัสสามารถทำให้เรือจมได้ มันไม่ make sense เลย ถ้าเป็นรถถังอะ โอเค อยู่แล้วนะ <laughs> อยู่แล้วนะ โอเค เอาเรือมานะ นี่ มาแล้ว เฮ้ย ทำไม ทำไม ทำไมมันมีเครื่องปั่นไฟด้วย ทำไมเรือมีเครื่องปั่นไฟ อ๋อ มันเป็นควัน อ๋อ คนคิดก็เข้าใจคิดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ย เหมือนตรงนี้เปิดเครื่อง เครื่องยนต์ได้เนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตบมือ เจ๋งเลยว่ะ อ่า คนทำมอดนี้ก็สุดยอดกันไปเลยนะ ถ้าเกิดเรือโดนระเบิดขณะท่องเที่ยวนะ โอ้โห มันจะยังไปต่อได้หรือเปล่า ยังไปต่อได้นะผม โอ้โห อะไรมันจะช่างเจ๋งอะไรประมาณนี้ โดนระเบิดลูกที่สองไปแล้วครับ เฮ้ย เอ้ย มันยังไปต่อได้เปล่านะ เฮ้ย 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 มัน มันก็ยังไปต่อ เรือ เรือ เรือจมนะ โอ้โห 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 แผ่นเหล็กข้างล่างนี่ก็ โอ้โห จมนะ เสียดายอะ ถ้ายังไปต่อได้นี่คือแบบ มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งเลยนะครับผม ก็มีสิ่งสุดท้ายแล้วสินะ กับการทดสอบเรือลำนี้ก็คือระเบิดกาลเวลานี้กับระเบิดต้องใหญ่ทำไมเรือมันไม่เป็นไรเลยวะ กับระเบิดนิวเคลียร์นี้นะครับผม มา มาทดสอบกัน ไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะ ปึ้ม นี่ โอ้โห อ้าว เรือ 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 เรือหายไปไหน เรือหาย ไม่ เรือหายไปไหน โอ้โห เรือกลายเป็นซาก โอ้โห จบแล้ว โอ้โห เรือสปินมีไรแล้ว ซูสปินมี ถ้าเปิดผมใช้เอ่อ beam rifle มันเนี่ย จะแรงไหมนะ โอเค สาม สอง หนึ่ง พงค่อย เฮ้ย อย่าบอกว่านี่เป็นเรือลำแรกที่สามารถ ที่ beam rifle ไม่สามารถทำอะไรได้ beam rifle ทำให้ผมผิดหวังครั้งแรก เฮ้ย เฮ้ย เออ เริ่มมีประสิทธิภาพแล้ว ถ้าเกิด beam rifle ทำให้เรือจมได้ มันจะไม่ผิดทำให้ผมผิดหวังแล้ว ยิงเข้าไปนะ ยิงเข้าไป beam rifle ให้ตายสิ เจ้าต้องทำได้ ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า ยิงเข้าไป เฮ้ย ครั้งแรกนะเนี่ย beam rifle ทำให้ผมผิดหวัง โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่สามารถทำให้กับก็อดซิลล่าทำให้ก็อดซิลล่าพังกับเรือนี่ โอ้โห ไม่เข้าใจอ่ะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป people playground ในวันนี้ ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีสวัสดีครับ อ่าทำไมคนนั้นมันยังรอดอยู่วะ ไม่ให้รอดหรอก ไม่ให้รอด อ่า โอ้โห ฟิปเลยเรือ